สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 4 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณร้านขายของทอด อาทิ กล้วยทอด ข้าวเม่าทอด มันทอด และฟักทองทอด ที่เขตอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พบนางยุพิณ ภัลลภานุสรณ์อายุ 48 ปี ซึ่งเป็นร้านที่รู้จักกันดีของคนในพื้นที่ ถึงความอร่อยและสะอาด เปลี่ยนน้ำมันในการใช้ทอดทุกวัน ไม่มีการนำน้ำมันเก่ากลับมาใช้ซ้ำ นางยุพิณได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตอนนี้น้ำมันพืชขึ้นราคาแพงมาก จากเมื่อก่อนนี้เคยซื้อในราคา 300 กว่าบาทต่อลัง ตอนนี้ขึ้นมา 700 กว่าบาท ส่วนแก๊สหุงต้มก็ขึ้นมาอีกถังละ 30 บาท ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ตนเองยังคงไม่ขึ้นราคา เพราะสงสารลูกค้าที่ซื้อขายในราคานี้กันมานาน ตนก็ได้กำไรน้อยลงไป ส่วนทางด้านคนซื้อก็บอกว่าขึ้นเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร เพราะเห็นใจแม่ค้าเหมือนกันที่ต้องใช้น้ำมันปาล์มแพงขึ้น ซึ่งก็อยากให้หน่วยงานรัฐบาลช่วยดูแล เพราะตอนนี้ต่างก็แย่ๆกันหมด ราคาของทุกอย่างปรับขึ้นเป็นอย่างมาก
แพงขึ้นค่ะ
แพงขึ้นมากไหมครับ
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
แล้วเมื่อก่อนเราซื้อในราคาเท่าไหร่ครับ
300กว่าบาท
300กว่าบาท
ตอนนี้มัน700กว่าบาท
700กว่าบาท แล้วแก๊สหุงต้มอะครับ
ขึ้น
ขึ้นเยอะไหม
ถังละ30
30
ถังละ30 บาท
อยากฝากหน่วยงานภาคยังไงบ้างครับ
แล้ว
ค่ะ ให้รัฐบาลมาช่วยเหลือหน่อย
แล้วของขึ้นเยอะครับอย่างนี้เรามีที่จะปรับราคาขึ้นไหมครับ
ไม่ได้ปรับเลยขายปกติ
ขายปกติ แล้วโอกาสที่จะปรับราคาขึ้นมีไหม
ปรับขึ้นก็สงสารลูกค้าอีก
ปรับขึ้นก็ต้องสารลูกค้า
สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy